สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART พระธาตุประจำปีเกิดปีชวดหรือปีหนู แห่งวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร พระธาตุประจำปีชวดหรือปีหนู พระธาตุคือพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า และสถานที่หรือพระเจดีย์ที่มีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุ ดังนั้น ในชีวิตของเราครั้งหนึ่งควรหาโอกาสเดินทางไปไหว้พระธาตุประจำปีเกิดของตนเอง เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิต คติการไหว้พระธาตุประจำปีเกิด เมื่อคนเราตายไป ดวงวิญญาณจะสิงสถิตที่พระธาตุประจำปีเกิดของแต่ละคน ก่อนที่จะไปเกิดเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นควรจะไปนมัสการไหว้พระธาตุประจำปีเกิด เพื่อความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต เพราะเหตุใดพระธาตุประจำปีเกิดจึงต้องอยู่ทางตอนเหนือของประเทศ ในสมัยก่อน อาณาจักรล้านนา ล้านช้าง และพม่า ต่างเป็นแว่นแคว้นข้างเคียงที่มีความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมกันมาก่อน การกำหนดให้มีการไหว้พระธาตุประจำปีเกิด จึงเป็นนกลไกอย่างหนึ่งของการเดินทางติดต่อกัน ทำให้คนแต่ละเมืองที่อยู่ในเขตวัฒนธรรมเดียวกัน มีความสัมพันธ์ไปมาหาสู่กันได้อย่างใกล้ชิดขึ้น หลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว พุทธศาสนิกชนต่างก็ให้ความสำคัญต่อพระบรมสารีริกธาตุหรือกระดูกของพระพุทธเจ้านั่นเอง ซึ่งมักจะเรียกกันสั้นๆว่าพระบรมธาตุหรือพระธาตุเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นเศษส่วนของพระวรกายที่เหลืออยู่ไม่มากนัก จึงทำให้ต้องเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี ในสมัยโบราณมีการประดิษฐานพระบรมธาตุไว้ใต้เนินดินรูปครึ่งวงกลม แล้วปักฉัตรไว้ด้านบน เพื่อยกย่องและแสดงเกียรติยศของผู้ตายตามธรรมเนียมอินเดียโบราณ ต่อมาในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชได้ทรงโปรดเกล้าให้ขุดและแจกจ่ายพระบรมสารีริกธาตุออกไปบูชายังเมืองต่างๆ ทำให้มีการสร้างสถูปบรรจุพระบรมธาตุขึ้นทั่วไป โดยมีรูปแบบแตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่น สถูปเจดีย์สำคัญของบ้านเมืองต่างๆ ล้วนได้รับการอธิบายว่าเป็นสถานที่บรรจุพระบรมธาตุ ฉะนั้นบางครั้งจึงนิยมเรียกสถูปเจดีย์เหล่านั้นว่าพระธาตุ ซึ่งหมายถึงพระบรมธาตุซึ่งบรรจุอยู่ภายในสถูปเจดีย์นั่นเอง ดังนั้นการไหว้สถูปเจดีย์ไม่ว่าจะมีรูปทรงงดงามแปลกพิสดารเพียงใดก็ตาม แต่หัวใจของการไหว้ที่แท้จริงแล้วก็คือการกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าที่บรรจุอยู่ภายในสิ่งก่อสร้างเหล่านั้น ดังนั้นการสักการะจึงควรกระทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ปราศจากกิเลสตัณหา และที่สำคัญต้องระลึกเสมอว่าพระบรมธาตุไม่ใช่ผู้บันดาลสิ่งต่างๆ จึงไม่ควรขอสิ่งใดนอกจากสวัสดิมงคล ในล้านนาทำไมต้องห้ามผู้หญิงขึ้นบริเวณรอบพระธาตุเจดีย์ เนื่องจากในสมัยโบราณนิยมบรรจุพระบรมธาตุไว้ในกรุที่อยู่ใต้เจดีย์ เมื่อมีความเชื่อว่าผู้หญิงเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์จากการมีรอบเดือนทำให้มีข้อห้ามไม่ให้ผู้หญิงอยู่เหนือพระบรมธาตุแต่ในระยะผิวดินด้านบนก็ตาม ไม่เช่นนั้นก็จะทำให้พระบรมธาตุเสื่อมความศักดิ์สิทธิ์และไม่แสดงปาฏิหาริย์อีกต่อไป การห้ามไม่ให้ผู้หญิงขึ้นไปในบริเวณรอบพระธาตุเจดีย์นั้นเป็นข้อปฏิบัติที่เข้าใจกันดีในหมู่ชาวล้านนาป้ายที่ติดไว้ตามศาสนสถานสำคัญของชาวล้านนาจึงมีไว้เพื่อเตือนคนท้องถิ่นหรือคนต่างถิ่นให้ทราบและก็มีการปฏิบัติตาม ปีชวดเป็นปีแรกของปีนักษัตรธาตุน้ำมีสัญลักษณ์เป็นหนู พระธาตุประจำปีเกิดนี้จะได้พระธาตุสีจอมทองแห่งวัดพระธาตุสีจอมทองวรวิหารตั้งอยู่ณอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ พระธาตุนี้มีลักษณะศิลปะสถาปัตยกรรมล้านนาสกุลช่างเชียงใหม่แม้จะมีขนาดที่ไม่ใหญ่โตมากนักแต่ก็มีความงดงามมากนอกจากนี้ยังมีความสำคัญตั้งแต่อดีตกาลจนถึงปัจจุบัน ประวัติพระธาตุจอมทอง หรือวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่ เป็นที่ประดิษฐานของพระทักษิณโมลีธาตุพระธาตุส่วนที่เป็นพระเศียรเบื้องขวาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีขนาดโตประมาณเมล็ดข้าวโพดสันฐานกลมเกลี้ยงสีขาวนวลเหมือนดอกบวบหรือสีดอกพิกุลแห้ง ตามประวัติเล่าว่าพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นผู้อัญเชิญมาประดิษฐานไว้ที่ดอยจอมทองตั้งแต่ปีพุทธศักราช 218 ปัจจุบันพระธาตุถูกบรรจุไว้ในพระโกศ5ชั้นซึ่งตั้งอยู่ภายในพระวิหารจตุรมุข ก่ออิฐถือปูนทั้งองค์มีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสคล้ายพระเจดีย์กว้าง 4 เมตรสูง 8 เมตรตามประวัติว่าสร้างขึ้นโดยพระเจ้าดิลกปนัดดาธิราชหรือพระเมืองแก้วกษัตริย์ราชวงศ์มังลายเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่เมื่อปีพุทธศักราช 2060 ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ VZMART สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ